หลอกขายพันธุ์หอย หอยตัวละ100เลี้ยงแล้วจะไปขายให้ใคร แบบเนี้ยคนขายพันธุ์น่ะรวยอย่างเดียว เพื่อนๆคิดว่าราคาไก่มันจะลงไหม ราคาหมูมันจะลงไหม ราคาปลามันจะลงไหม สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ ตั้งแต่ผมทำคลิปนะครับเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะแล้วก็เลี้ยงหอยโข่งยักษ์ใต้นะเพื่อนๆ ก็จะมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์แล้วก็มี inbox นะครับมาคุยมาถามแล้วก็มาปรึกษาทั้งการเลี้ยงทั้งอาหารหลายๆอย่างรวมกัน นอกจากมีคอมเมนต์ปรึกษาแล้วนะฮะก็จะมีคอมเมนต์ทั้งเตือนแล้วก็ให้ระมัดระวังนะครับก็เตือนกันต่างๆนานานะครับเช่นก็คือหลอกขายพันธุ์หอย หอยตัวละ100เลี้ยงแล้วจะไปขายให้ใคร แบบเนี้ยคนขายพันธุ์น่ะรวยอย่างเดียว ผมจะแยกเป็น2ประเด็นนะครับเพื่อนๆประเด็นที่1ก็คือ เราจะเลี้ยงไว้ทานเองในครอบครัวนะครับ ประเด็นที่2ก็คือ เลี้ยงเพื่อการพาณิชย์หรือว่าเน้นขายอย่างเดียวเลยนะครับ ของผมเนี่ยจะบอกว่าที่ทำคลิปลงไปเนี่ยก็คือผมจะเลี้ยงไว้ทานเองถึงแม้ในอนาคตข้างหน้าจะมีโอกาสได้ขายก็จะบอกว่าขายนะครับ เพราะว่าจำนวนที่ผมเลี้ยงเนี่ยมันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนั่นเองนะครับ มองคนละมุมเนาะ ทีนี้มามองอย่างนี้ก่อนว่าการเลี้ยงไว้ทานในครอบครัวเนี่ยคลิปที่ผมทำไปเนี่ยบางคนน่ะอาจจะมองว่าโอ้โห มันเรื่องเยอะเรื่องมากต้องใส่ทั้งแร่ธาตุต้องซื้อหัวอาหารที่มีโปรตีนสูงนะต้องใส่ จุลินทรีย์นะครับเพื่อปรับสภาพน้ำดูมันเนี่ยต้องใช้ทุนค่อนข้างเยอะต้องมาซื้อกระบะนะ300-400 500 600อ่ะแล้วแต่คนนะ ต้องหาผักมาซื้อไม้น้ำที่มันสวยงามไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือดูแล้วใช้ทุนเยอะผมก็ต้องบอกก่อนว่าที่ผมเลี้ยงแบบนี้คือหนึ่งเลย เราจะเลี้ยงแบบธรรมดาเลยก็ได้นะก็คือแบบไม่ใส่อะไรเลยก็ได้นะเพื่อนๆซึ่งคนที่เลี้ยงพาณิชย์นะการพาณิชย์เพื่อนเน้นขายอย่างเดียวเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงแบบนั้นแต่ในกรณีของผมเนี่ยไอ้ที่ผมใส่นู่นใส่นี่เนี่ยคือหนึ่งผมจะลงใจนะครับก็คือเขาเรียกว่าเลี้ยงเพื่อให้จิตใจเราเนี่ยมานั่งดูอะไรที่มันสวยงามแบบนี้ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นขายแล้วก็เราเน้นให้มันดูสวยงามดูแล้วสดชื่นในสายตาของเราเองนะถ้าจำนวนมันได้เราก็จะขยายเพิ่มเติมไปเรื่อยๆตอนเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรหอยมันมีน้อยมันก็เลยดูอาจจะดูเอ้ยดูทำนู่นทำนี่ให้ดูสวยงามพอจำนวนมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมาว่าอีก step หนึ่งว่าเราจะต้องปรับรูปแบบเป็นยังไงอนาคตมันจะขายได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ข้อแรกเลยคือ เลี้ยงให้ได้กินก่อน นี่คือข้อหนึ่งนะคือเลี้ยงให้ได้กินก่อนในครอบครัวนะครับอันนี้คือประเด็นของผม การเลี้ยงกินเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องเลี้ยงแบบผมจัดแบบผมก็ได้นะคือหนึ่งเราเลี้ยงสบายๆนะครับบางคนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะใช้น้ำคลองปกติคือไม่ต้องใส่แร่ธาตุไม่ต้องใส่จุลินทรีย์อะไรต่างๆนานาแบบผมก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งการเลี้ยงในครอบครัวแบบเนี้ยเราอ่ะไม่ได้เน้นเพื่อ เร่งการเจริญเติบโตของหอยเพื่อให้เขาขยายและได้จำนวน ก็คือมันเลี้ยงไปเรื่อยๆอย่างนี้ไง นี่คืออันที่หนึ่งนะ อันที่สองก็คือคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะเพื่อนๆถ้าใครมีพื้นที่ก็ต้องบอกว่าสมมติมีบ่อใช่ไหมมีบ่อหรืออยู่ติดคลองอย่างเงี้ย ใครที่มีบ่อก็อาจจะเอาหอยเนี่ยไปปล่อยในบ่อเลยจะทำกระชังหรือไม่ทำกระชังก็อีกเรื่องนึงคือ เราสามารถเลี้ยงแบบใช้ต้นทุนน้อยได้โดยที่ไม่ต้องมาทำอะไรแบบผมนี่ซึ่งมันจะดูเยอะแยะแล้วก็เปลืองต้นทุนมากกว่านะคือผมไม่ได้คิดตรงนี้ไงผมแค่เลี้ยงอย่างที่บอกให้มันเจริญใจเพราะฉะนั้นใครที่มีบ่ออาจจะเลี้ยงในกระชังแล้วก็เอาหอยใส่แล้วก็ใส่เขาเรียกอะไรอาจจะเป็นข้าวสุก อาหารที่เรากินนะข้าวสุกทางมะพร้าวผักต่างๆสิ่งที่หอยมันกินได้ตะไคร่น้ำ ผักน้ำต่างๆที่หาได้แล้วก็พวกแร่ธาตุเนี่ยมันก็จะมีอยู่ในลำคลองอยู่ในบ่ออย่างเงี้ยมันจะมีอยู่แล้วซึ่งเลี้ยงในกรณีแบบนี้มันประหยัดต้นทุนได้นะครับ ไอ้เรื่องราคาหอยแม่พันธุ์ตัวละ100ตัวละ150เนี่ยผมจะบอกว่าเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่า หอยขมรัตนะ มันไม่เคยมีมาก่อน ถึงแม้ต้นฉบับเนี่ย จะเอามาจากไหนผมจะไม่ขอเอ่ยถึงแต่ประเด็นสำคัญก็คือหนึ่ง ด้วยนะครับด้วยที่ขนาดตัวและเนื้อเขาเนี่ย ต้องบอกว่าหอยขมรัตนะเนี่ยมันเป็นหอยเปลือกบางถูกไหมแล้วก็จำนวนเนื้อเขาค่อนข้างเยอะอัตราแลกเนื้อเขาเนี่ย คือ16ถึง18ตัวโลเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะเพื่อนๆคือตัวใหญ่มากนะ หอยขมปกติที่ตัวใหญ่ๆจะได้1โลเนี่ยเพื่อนๆต้องมีระดับ50ตัวตัวใหญ่ๆนะ50ตัวถึง80ตัวนะ ถึงจะได้1โลเพื่อนๆฟังให้ดีนะ หอยขมยักษ์รัตนะ ตัวโตเต็มที่1ปี มันสามารถได้16ถึง20อ่ะ16ถึง20ตัวต่อ1กิโลแต่ถ้าหอยเราไปงมตามธรรมชาติเนี่ย ถ้าเลี้ยงปีหนึ่งหรือเอาหอยธรรมชาติมาเลี้ยงในบ่อกว่าเขาจะโตเนี่ย เพื่อนๆต้องใช้อัตราจำนวนประมาณ50ตัวถึง80ตัว ต่อ1กิโลเห็นไหมว่าความต่างมันคืออะไรคือผมจะมองหอยขมรัตนะว่า อัตราแลกเนื้อเขาได้เยอะนะเพื่อนๆได้เยอะ แล้วก็มันไม่เคยมีมาก่อน ส่วนเรื่องราคาเนี่ยของอะไรอ่ะที่มันไม่เคยมีมาก่อน มันก็จะแพงอยู่แล้ว เช่นนะผมยกตัวอย่าง เช่น อย่างปลาหมูเงี้ยปลาหมูปลาเนื้ออ่อน จำนวนราคาตัวเลี้ยงที่เราเอามาเลี้ยงเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงถูกไหมถึงแม้ว่า เขาจะไม่ได้สูงต่อตัวถึงหอยขมรัตนะ แต่ การขยายพันธุ์มันค่อนข้างต่างกัน หอยขมรัตนะเนี่ยเราเลี้ยงเนี่ยในระดับ ตอนนี้คือ ข้อมูลที่ได้เพิ่มมานะคือ 3 เดือนขึ้นไป 3-4 เดือนขึ้นไปเนี่ยคือเริ่มออกมาแล้ว แต่เต็มที่แบบออกดีจริงๆเลยก็คือ 6 เดือนขึ้นไปจนถึง 1 ปีกว่าๆซึ่งเขาก็จะออกมาเรื่อยๆนะเลขอย่างหนึ่งข้อดีก็คือ หอยขมรัตนะเขาไม่ต้องแยกตัวผู้หรือตัวเมีย ซึ่งข้อแตกต่างผมเลี้ยงหอยโข่งใต้ด้วยใช่ไหมครับ หอยโข่งใต้เนี่ยตัวเขาใหญ่ก็จริง แต่เขาจะต้องมีตัวผู้และตัวเมีย ซึ่งถ้าวัดจำนวนพื้นที่ในการเลี้ยงต่อบ่อเท่ากันนะดังนั้น การขยายพันธุ์เนี่ยข้อได้เปรียบเนี่ยหอยขมรัตนะเนี่ยเขาจะค่อนข้างได้เปรียบมากกว่านะเพื่อนๆเพราะเขาไม่ต้องมีตัวผู้ตัวเมียเขาเป็นสัตว์สองเพศ ซึ่งอาจจะกลับเป็นเพศผู้หรือเพศเมียและผสมพันธุ์ในตัวเองได้ แต่มันก็จะมี บางข้อที่ลูกค้ายังที่เพื่อนๆยังไม่เข้าใจก็คือหนึ่งเลย การที่มันมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันก็ขึ้นอยู่กับหอยตัวนั้นด้วยนะว่ามันอยากจะเป็นเพศผู้หรือเพศเมีย เพราะฉะนั้น ลูกที่ออกมามันอาจจะมีทั้งดกและไม่ดก คือลูกเยอะหรือไม่เยอะกันนั้นก็ต้องไปลุ้นแล้วก็ว่ากันไป อันนี้คือในลักษณะของ เขาเรียกว่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สัตว์ต่างๆครับ สังเกตดูได้ คือผมจะบอกได้เลยว่าภายใน 5 ปีถึง 10 ปีนี้ เพื่อนๆคิดว่าอะไรมันจะถูกลง ส่วนตัวผมนะ ผมมองเลยว่า 5 ปีถึง 10 ปีนี้มันจะไม่มีอะไรถูกลง ผมก็เลยมองว่าผมจะเลี้ยงสัตว์ที่มีโปรตีนนะคือสร้างโปรตีนให้กับเราได้เนี่ยก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันเหมาะสมกับผมหนึ่งเลยคือเขาไม่เสียงดัง 2เขาเลี้ยงในพื้นที่จำกัดโดยที่จำนวนตัวเนี่ยเราทำได้เราก็ค่อยๆพัฒนาการเลี้ยงไปได้ นะ แล้วก็มุมมองผมอีกมุมมองหนึ่งก็คือเพื่อนๆมองดูดิเพื่อนๆคิดว่าราคาไก่มันจะลงไหม ราคาหมูมันจะลงไหมราคาปลามันจะลงไหม5 ถึง 10 ปีข้างหน้าผมว่ามันไม่มีลงแน่นอนเพราะอะไรเพราะพื้นที่ที่จะใช้เลี้ยงหรือทำเกษตรกรรมนะครับมันจะน้อยลงเรื่อยๆเนื่องจากว่าการขยายตัวของเมืองเนี่ยหมู่บ้านจัดสรรหรือคนที่มีทุนทรัพย์ได้เยอะเจ้าสัวทั้งหลายเนี่ยเขากำลังไล่ซื้อที่เพื่อสร้างโรงงานเพื่อสร้างหมู่บ้านเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เราจะทำเกษตรกรรมเนี่ยนะมันจะน้อยลงเรื่อยๆ ทุกอย่างมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆครับ สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือ ถ้าเราอยากประหยัดจริงๆเนี่ยเราก็ต้องหาหนทางเพื่อเซฟค่าใช้จ่ายของเรานะฮะแล้วก็ ประหยัดต้นทุน การเลี้ยงมันมีทั้งแบบธรรมชาติ ซึ่งก็โตเร็วแบบธรรมชาติ กับเลี้ยงแบบเชิงพาณิชย์ ซึ่งมันก็ต้องเร่งเนื้อเร่งโตเพื่อขยายจำนวนแล้วก็ทำเงินทำธุรกิจ นะพอเข้าใจไหม ข้อที่2เลี้ยงเชิงพาณิชย์เชิงพาณิชย์อย่างที่เพื่อนเห็นเลยอย่างที่ผมไปสวนมนต์สิริฟาร์มมานะครับซึ่งเจ้าตัวเขาก็บอกเลยว่าเขาเลี้ยงเพื่อการพาณิชย์เพราะฉะนั้น1กระบะเนี่ยเขาทำจำนวนตัวได้เยอะแล้วทำหอยเนี่ยโตเร็ว 2.5 เท่าอันนี้ไม่ต้องดราม่าถ้าเพื่อนๆนะครับไปดูสารคดีต่างๆไม่ว่าการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่จากอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ยไก่เนี่ยกรงเท่าตัวไม่ต้องขยับไปไหนวันๆกินอย่างเดียวแล้วก็ไข่ออกมาอย่างเดียวซึ่งจะบอกเลยว่า ไม่ได้ต่างกันนะครับคือเลี้ยงเพื่อการพาณิชย์เขาไม่สนอะไรเขาสนแค่จำนวนที่ได้กับเงินที่ได้มาแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นมุมมองเนี่ยมันก็จะต่างกันแล้วทีเนี้ยเวลาคนที่สนใจอะไรอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูตัวเราก่อนว่าเราเนี่ยจะเลี้ยงแบบไหนนะครับ คือหนึ่งถ้าคนไม่พร้อมอย่างผมเนี่ยผมจะบอกว่า ผมไม่พร้อม อะไรหนึ่งคือสถานที่ผมมันไม่ได้พร้อมเพราะฉะนั้น เมื่อไม่พร้อมแล้วแต่เราอยากจะเลี้ยงเราก็ต้องใช้เงินแก้ปัญหาถูกไหมเราไม่มีบ่อไม่มีลำคลองอยู่หน้าบ้านเราก็ต้องซื้อกระบะแบบนี้กระบะพลาสติกแบบนี้หรือบางคนก็อาจจะใช้กระบะพลาสติก กระบะอะไรก็อะไรกระชังบกอย่างนี้หรือว่าล้อปูนวงปูนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปก็ตามแต่ต้นทุน อยากรู้ไหมใครที่เลี้ยงแล้วจะประสบความสำเร็จในระยะยาว ผมจะบอกว่าถ้าเลี้ยงเชิงพาณิชย์ใช่ไหมครับก็คือคนที่มีบ่อหรือสระเป็นของตัวเองหรือคนที่ มีบ้านอยู่ติดกับลำคลองหรือว่าแม่น้ำอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีน้ำขนาดใหญ่นะ กลุ่มคนพวกนี้ จะได้เขาเรียกว่าอะไรจะอยู่รอดในระยะยาวเมื่อราคาหอยมันถูกลงจะบอกว่าเพราะว่ากลุ่มนี้เขาสามารถหาอาหารนะครับได้ด้วยตามข้างบ้านเขาไม่ว่าจะเป็นใบมะละกอใบมะพร้าวต้นผงชูรสตำลึงผักหญ้าต่างๆที่เขาสามารถเก็บมาได้ผักตบชวาจอกต่างๆที่เป็นธรรมชาติเขาเอามาให้หอยกินได้เพราะอะไรเพราะหอยเนี่ยมันกินตะไคร่น้ำถูกไหมกินซากพืชนะที่มันย่อยสลายลงไปเนี่ยกินซากพืชโดยธรรมชาติของเขาแล้วส่วนแร่ธาตุมันก็มีอยู่ในบ่ออยู่ในลำคลองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ครับระยะยาวนะเมื่อจำนวนหอยเนี่ยมันโตมันเยอะในตลาดมันเยอะแล้วเนี่ยเขาก็สามารถเซฟต้นทุนเราก็ทำราคาได้แต่มันจะมีอยู่ข้อหนึ่ง เพื่อนๆเดินไปตลาดเคยเห็นหอยขมที่ขายเป็นตัวแบบสดๆที่ไม่ได้แกะตัวนะ ทั้งปีอ่ะเพื่อนๆเคยเห็นมันมีทั้งปีไหม มันไม่ได้มีทั้งปีนะคือหอยขมเนี่ยมันโตช้ามากนะเพื่อนๆกว่าจะได้แบบไซส์เท่าเหรียญ10เนี่ยถ้าเป็นหอยขมธรรมชาติถ้าเป็นหอยขมธรรมชาติของเราเนี่ยกว่าจะได้ไซส์เหรียญ10เนี่ยใช้เวลาเป็นปีเพราะฉะนั้นหอยขมทุกวันนี้คือมันยังขาดตลาดอยู่นะครับส่วนตัวมองว่านะครับอีก1ปีเนี่ยยังเป็นตลาดของแม่พันธุ์อยู่เพราะว่าเท่าที่สังเกตเนี่ย ฟาร์มใหญ่ๆเนี่ย ที่ทำจำนวนได้นะตอนนี้คือเขาแบ่งขายเนี่ยเขาก็ยังไม่พอ ส่วนตัวใหญ่ๆนะครับ บางฟาร์มเนี่ยเขาเอาไปแปรรูปเช่นทำออกมาเป็นเนื้อหรือว่าเอาไปทำข้าวเกรียบนะณตอนนี้ผมมองว่าอีก1ปียังไงก็ยังเป็นตลาดพันธุ์อยู่แล้วต่อจากนั้นก็คิดว่าน่าจะมี หลายๆฟาร์มนะครับก็คือเริ่มแบ่งขาย ไม่แน่ใจว่าจะเป็นโลหรือเปล่ามันเป็นอนาคตนะแต่คงมีอยู่แล้วอะโดยเขาเรียกว่าสภาวะตลาดหรือมันจะค่อยๆลงมาเรื่อยๆ ประเด็นหลักสำคัญเลยที่คนไม่ค่อยนึกถึงนะครับผมจะบอกว่าถึงแม้จะเห็นว่าหอยขมรัตนะเนี่ยมันตัวใหญ่โตเร็วใช่ไหมแต่คำว่าตัวใหญ่โตเร็วเนี่ย 3-4 เดือนถึง6 เดือนเนี่ยมันจะเท่ากับหอยขมปกติของเราประมาณ1ปีใช่ไหมครับแต่คนเลี้ยงเนี่ยผมมองแล้วว่ารู้อยู่แล้วว่าหอยขมเนี่ยถ้าปล่อยไป1ปีเนี่ยตัวเขาจะใหญ่ได้ประมาณ 16-18 ตัวโลซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย เขาก็อยากเลี้ยงไปให้ถึงจุดนั้นเพราะฉะนั้นพอเลี้ยงไปถึงจุดนี้จะต้องใช้เวลา1ปีผมจะบอกว่าการเลี้ยงสัตว์นะครับใช้ระยะเวลา1ปีกว่าจะเอามาขายมันนานนะครับมันจะสู้พวก ปลานิลปลาดุก กบไม่ได้ ผมว่ามันนานเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าตลาดเนื้อเนี่ยยังอีกยาวๆถ้ามีเริ่มต้นก็จะแพงหน่อยถามคนที่เขาเลี้ยงก่อนว่ากล้ากินหรือเปล่าต่อตัวเนี่ยเพื่อนๆลองนึกดูนะคนคนหนึ่งสมมุติเอาหอยมาเสียบไม้ย่างหม่าล่าเนี่ย คิดว่ากินกี่ตัว นะเพราะว่ามันแค่ 16 ถึง 20 ตัวโล ก็ลองดูแล้วแต่ทำเมนู1บ้าน1ครอบครัวมีกี่คน ต่อคนเนี่ยกินได้กี่ตัวเนี่ยลองมานั่งคิดคำนวณเล่นๆดูนะว่า ตลาดเนื้อเนี่ยมันจะยังอีกไกลแค่ไหนเพราะฉะนั้นผมมองว่าช่วงนี้ยังไงก็เป็นในตลาดของแม่พันธุ์แล้วก็มันก็จะค่อยๆลดลงมาตามลำดับตามจำนวน demand supply ของตลาดนะเพื่อนๆทุกการลงทุนมีความเสี่ยงจะบอกว่าผมก็ทำมาหลายอย่างนะก็มีทั้งประสบความสำเร็จ ทั้งเจ๊งทั้งอยู่ตัวทั้งเท่าทุนก็มีหลายๆแบบส่วนตัวเนี่ยก็เลยมองว่าเรามาเลี้ยงเพื่อให้ได้กินก่อนนะในบริเวณพื้นที่ที่เราจำกัดเราก็มันจะเดินหน้าไปทางไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะ คนที่ประสบความสำเร็จก็มีให้เห็นแล้วนะครับก็ลองดูนะครับลองตัดสินใจดูไม่ได้มาแก้ตัวไม่ได้มาเข้าข้างใครหรือว่ามาอะไรทั้งนั้นไม่ได้ตำหนิติเตียนใครนะครับซึ่งผมก็จะบอกว่า ที่ทักมา ด้วยความหวังดีอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีตัวอย่างให้เห็นไม่ว่าจะเป็นไม้ด่าง ไม่ว่าจะเป็นไม้กระแส ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจหลายๆอย่างหลายๆตัวเนี่ย มันส่งผลมาหลายๆอย่างรอบด้านนะมีทั้งเจ๊งกระบงหมดตัวก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรเราเริ่มจากการลงทุนข้อดีของหอยรัตนะผมจะบอกว่า เพื่อนๆน่ะซื้อตัว2ตัว5ตัว10ตัวแค่นั้นก็ได้เราไม่ต้องใช้เยอะเพราะว่ามันขยายพันธุ์ได้ถูกไหมแล้วค่อยๆลำดับไปซึ่งมันไม่ต้องไปลงทุนตูมก้อนใหญ่คนที่ลงทุนก้อนใหญ่ก็คือคนที่มีงบอยู่แล้วพร้อมที่จะรับความเสี่ยงอยู่แล้วนะเรื่องการตลาดก็จะบอกว่าอันนี้มีส่วนสำคัญที่ทำให้เจ๊งหรือไม่เจ๊ง การตลาดถ้าคิดจะเลี้ยงขายก็ต้องทำการตลาดไปด้วยตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเลยสร้างฐานลูกค้าไว้ตั้งแต่ต้นๆทำให้คนรู้จักเยอะๆนะใครมาขอถ่ายอะไรไม่ต้องไปห่วงเขาครับพูดได้พูดบอกได้บอกขอถ่ายก็มาให้ถ่ายไปเลยนะก็คือจะช่วยทำการตลาดให้เราไปในตัวนะยุคนี้แล้วนะครับ โลกออนไลน์สำคัญมากๆเราไม่ต้องรอคนมาซื้อที่บ้าน เราสามารถขายออนไลน์ได้นะถ้าไม่มีคนมาซื้อก็ลองพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆส่วนตัวผมก็ ให้ได้กินก่อนกันละกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะจากการเลี้ยงทั้งหอยขมยักษ์รัตนะหอยโข่งใต้เนี่ยก็พอจะได้แนวแล้วว่าจะเป็นแบบไหน นะยังไงคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ